สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอาคารีวิววันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวรถยนต์สุดหรูที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ Mercedes-Benz Luxury 2026 รถรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ที่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างที่คุณสามารถจินตนาการได้ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่การออกแบบภายนอกกันก่อนนะครับ Mercedes-Benz Luxury 2026 มาพร้อมกับเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวและหรูหรา ดีไซน์ด้านหน้ามีเอกลักษณ์เฉพาะด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้3แฉกที่ส่องสว่างด้วยไฟเลดที่ทันสมัยทำให้รถคันนี้โดดเด่นบนท้องถนนทุกที่ที่คุณขับผ่าน ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโค้งมนและลู่ลมอย่างสมบูรณ์แบบ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์และยังทำให้การขับขี่มีความเงียบสงบมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างจากรถทั่วไป ก็คือการออกแบบภายในที่หรูหราและครบครันมากๆ เมื่อคุณเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้ก็คือความรู้สึกของความกว้างขวางและความทันสมัย ห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ที่นุ่มนวล ลายไม้ธรรมชาติ และไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับและผู้โดยสาร มาพูดถึงในส่วนของ interior กันก่อนเลยภายในห้องโดยสาร Mercedes-Benz Luxury 2026 มีการจัดวางที่ลงตัวมากเบาะนั่งคู่หน้าและคู่หลังสามารถปรับได้หลายทิศทาง รองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบ แถมยังมีระบบนวดไฟฟ้าที่ช่วยผ่อนคลายในระหว่างการเดินทาง จอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบที่คอนโซลหน้าให้ความรู้สึกเหมือนคุณอยู่ในห้องควบคุมยานอวกาศ สามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยระบบสัมผัสและสั่งงานด้วยเสียง ตั้งแต่การปรับอุณหภูมิภายในการควบคุมเครื่องเสียงไปจนถึงการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือในรถคันนี้ยังมีการออกแบบพื้นที่ให้เหมือน bedroom เล็กๆเลยครับเบาะด้านหลังสามารถปรับเอนได้จนกลายเป็นเตียงนอนแสนสบาย พร้อมฟังก์ชันปรับอุณหภูมิและการสั่นสะเทือนที่ช่วยให้นอนหลับสนิท นอกจากนี้ยังมีระบบไฟอัตโนมัติที่ปรับโทนให้เหมาะกับการพักผ่อน รวมถึงม่านบังแสงไฟฟ้าที่สามารถเลื่อนปิดได้เพียงกดปุ่มเดียว พูดได้เลยว่าถ้าคุณต้องเดินทางไกล Mercedes-Benz Luxury 2026 คันนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังพักผ่อนอยู่ในโรงแรม 5 ดาวบนล้อ สิ่งที่ทำให้หลายคนทึ่งไปอีกขั้นก็คือ การมีพื้นที่ที่ถูกออกแบบมาเหมือน bathroom ขนาดเล็กซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ไม่ค่อยเห็นในรถทั่วไป ภายในมีการติดตั้งระบบน้ำหมุนเวียนขนาดกระทัดรัดที่สามารถใช้งานได้จริง มีทั้งอ่างล้างหน้าแบบพับเก็บได้ และพื้นที่สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้า การออกแบบถูกทำขึ้นมาเพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายในกรณีที่ต้องเดินทางเป็นเวลานานหรืออยู่บนถนนหลายชั่วโมงโดยไม่จำเป็นต้องแวะพักบ่อยๆ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเรามาพูดถึงในส่วนของ Driver Room กันบ้างห้องคนขับของ Mercedes-Benz Luxury 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกเหมือนเป็นกัปตันของยานอวกาศ เบาะคนขับสามารถปรับได้แบบอัตโนมัติ มีระบบจดจำตำแหน่งที่คุณเคยตั้งไว้ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบปรับได้หลายระดับ พร้อมจอ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้าโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับสูงก็ถูกติดตั้งมาในรุ่นนี้เช่นกันทำให้คุณสามารถเลือกได้ว่าจะขับเองหรือปล่อยให้ AI ขับแทน พูดได้เลยว่าประสบการณ์การขับขี่รถคันนี้เหนือกว่ารถทั่วไปหลายเท่า การควบคุมมีความนุ่มนวลแม่นยำการเก็บเสียงทำได้ดีเยี่ยมจนแทบไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอก ระบบกันสะเทือนก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้การนั่งโดยสารนุ่มนวลแม้จะเจอถนนที่ขรุขระ ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ Mercedes-Benz Luxury 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์แต่เป็นเหมือนบ้านอัจฉริยะบนล้อ ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีในอนาคตใครที่กำลังมองหารถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล บอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมการรีวิวในวันนี้ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอัคคารีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้ากับรถรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน สวัสดีครับ